ศาลปกครองคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worapas Live รายการที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อย่างอิสระ ครับก่อนที่จะไปพูดเรื่องศาลปกครองคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร เรามารู้จักกับระบอบการปกครองของ ไทยนะครับ ซึ่งเป็นระบบการปกครอง ในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ แล้วก็มีศาลภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ หลายศาลนะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็คือศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีอีกศาลหนึ่งครับ เรียกว่าศาลปกครอง ศาลปกครองเนี่ยเป็นองค์กรตุลาการ ซึ่งจัด ตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย โดยแยกออกจาก ศาลยุติธรรม ทั่วไปนะครับอย่างชัดเจน มีหน้าที่ พิจารณาตัดสินคดีความ เกี่ยวกับการใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ โดยศาลปกครองนะครับเปิดทำการครั้งแรก เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2544 นี่คือ ศาลปกครองคืออะไรนะครับ ศาลปกครองมีหน้าที่อะไร ศาลปกครองเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาตัดสินคดีปกครอง ซึ่ง หมายถึงข้อพิพาทที่เกิดจาก 1นะครับก็คือการใช้อำนาจ ทางปกครองของหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ 2. การดำเนินการกิจการของรัฐ ส่งผลกระทบ ต่อประชาชน 3. ข้อพิพาทระหว่างประชาชน กับหน่วยงานรัฐ 4. ข้อพิพาทระหว่าง หน่วยงานรัฐ ด้วยกันเองนะครับศาลปกครองมีหน้าที่ พิจารณาตัดสิน ใน4เรื่องนี้ ครับศาลปกครองเนี่ย จึงเป็นนกลไกคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน จากการกระทำที่ไม่ชอบของหน่วยงานรัฐ และสร้างหลักประกันระหว่างหน่วยงานรัฐ นะครับในการใช้อำนาจ ตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง เป็นธรรมชัดเจนโปร่งใส นะครับนี่คือ หลักของศาลปกครองนะครับ ก็เป็นศาลที่ทำหน้าที่คุ้มครองสิทธิ์ให้ประชาชน เพราะไม่งั้นหน่วยงานรัฐ ออกกฎหมายหรือเจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรเนี่ยนะครับ ประชาชนจะไม่มี ทางสู้เลยนะครับ นอกจากยอมรับอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ศาลปกครองจึงเกิดขึ้นนะครับ ศาลปกครองนี้เกิดขึ้นจากความซับซ้อน ในสังคมนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับ ก็ล้วนมีผลต่อชีวิตประจำวันของประชาชน การออกกฎหมาย ในหนึ่งฉบับเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผล ดีให้กับ คนทั้งประเทศ หรือส่งผลดีให้กับคนบางกลุ่ม แต่เสียหายทั้งประเทศ ซึ่งเราเรียกว่าการออกกฎหมายเพื่อที่จะเอื้อ ประโยชน์ให้กับนายทุน หรือว่า กฎหมายที่ จำกัดสิทธิประชาชน เรียกว่ากฎหมายผูกขาดนะครับ ถ้าการออกกฎหมายลักษณะนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการออกกฎหมายที่ผิด เพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บุคคลธรรมดานิติบุคคล นะครับ องค์กรต่างๆที่ได้รับความเสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะ นำเรื่องราวต่างๆเนี่ยขึ้นฟ้อง ศาลปกครองได้นะครับ หรือกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ทำผิดกฎหมายซะเองนะครับ นะก็ประชาชนก็สามารถที่จะ ฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐได้ นะครับ เนื่องจากว่า สิ่งที่เขาทำนะครับ อาจจะเกิดผลกระทบ โดยตรงต่อ ประชาชนคนนั้นนะครับ แม้กระทั่งหน่วยงานรัฐกันเองเนี่ยนะครับ ก็อาจเกิดกรณีพิพาทได้นะครับ เช่น สบก.กับที่ดินนะครับ ที่ดูแลที่ดินนะครับ แล้วก็เขตทหาร นะ แล้วก็มีสาธารณะพื้นที่สาธารณะอื่น ที่มีการทับซ้อนกันเนี่ย เราจะเห็นว่า หน่วยงานรัฐก็มีข้อพิพาทกันเองได้นะครับ แต่ยังไงก็ตาม ศาลปกครองเนี่ยแหละนะครับ จะทำหน้าที่ ในการพิจารณาตัดสิน เพื่อให้เกิดความถูกต้อง เป็นธรรม แล้วก็โปร่งใส นะครับ ก็จะทำให้ ประชาชนทุกคนนะครับ ผู้ปฏิบัติงานข้าราชการในภาครัฐ นะครับ แม้แต่กระทั่งรัฐบาลที่ออกกฎหมายเองเนี่ย ได้รับความคุ้มครองนะครับ อย่างถูกต้องเป็นธรรมเท่าๆกัน หลายคนนะครับ ได้รับผลจากการกระทำของ หน่วยงานรัฐ นะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ก็ไม่กล้าที่จะ ฟ้องศาลปกครองนะครับ อย่างแรกก็คืออาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ นะครับ เกรงว่าไปฟ้องเขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบ ภาษีย้อนหลังหรือไปค้นเรื่องราวที่เราเคยทำผิดกฎหมายไว้ มาเล่นงานเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ในระบบของศาลเนี่ยนะครับ ฟ้องเรื่องไหนก็ยุ่งอยู่แต่กับเรื่องนั้นนะครับ ไม่ได้เอาเรื่องอื่นมาคาบเกี่ยว นะ เป็นต้นว่า เกิดกรณีพิพาทกันในเรื่องที่ดินนะครับ ระหว่าง รัฐกับ ประชาชนเนี่ย ดูว่า ใครมีสิทธิ์ก่อนกันนะครับ ภาครัฐประกาศก่อนหรือว่า ชาวบ้าน ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับ เรื่องแบบนี้ก็สามารถที่จะ นำเข้าสู่ศาลปกครองได้พิสูจน์กันได้นะครับ แล้วก็ตัดสินออกมาเป็น เคส by เคสนะครับ คือแต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้น ประชาชนนะครับที่ ได้รับความไม่เป็นธรรมนะครับ จากเจ้าหน้าที่รัฐหรือ หน่วยงานรัฐเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ ตัวเองได้นะครับ โดยไม่ต้องไปกลัวว่า จะถูกสอบเรื่องข้างเคียงที่ไม่เกี่ยวกับคดีนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ถือเป็น ประโยชน์ของศาลปกครองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมี ข้อขัดข้องนะครับ อย่างไรก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะสู้ ตรงไหนได้บ้างนะครับ วันนี้คนไทย ทุกคนนะครับต้องรู้สิทธิ์ตัวเอง แล้วก็ ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองได้ นะครับ ระบบศาลเอง ก็เปิด การยอมรับนะครับ เปิดศาลต่างๆ ไว้ให้เรา ได้สู้ตามความเหมาะสมนะครับ ท่านใดมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ด้านล่างนะครับ เราเปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างอิสระ นะครับ เพื่อที่จะ ช่วยให้ ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ ศาลปกครองคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร เราจะ ใช้ประโยชน์จากศาลปกครองในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้อย่างไรนะครับ ก็ มีความคิด หรือข้อคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ